เปลี่ยนพระ
คนเริ่ม
ศิลา
อ๋อบ่
ไปแล้วนะ ไม่ยังเลย ไม่ยัง กินข้าวแรงหรอ
การเคลื่อนไหวเด้บ่ไปเบิ่งบ่จะสร้างโลกนี้แล้ว บ้านสะอาดปั๊บเลย
การเคลื่อนไหวอยู่ ยังไม่ได้เบิ่งเลย อะไรบ่
บ้านสะอาดครับคอกแบ่คอกหยังออกไปแล้ว บ่เหลือหยังเลยตอนนี้
ไหวเด้บ่เบิ่งบ่จะสร้างโลกนี้แล้ว
เออ
สะอาดปั๊บเลย
กำลังเครียดเลยตอนนี้ FC แล้วก็รุ่นแล้วรุ่นติดตาม เฮ็ดงานใช่ไหม บ่ถึงงานหาโมงครึ่ง
บ้านสะอาดครับคอกแบ่คอกหยังออกไปแล้ว บ่เหลือหยังเลยตอนนี้
อยู่ในตู้แล้ว
กำลังเครียดเลยตอนนี้
ทิ้งให้เพิ่ม
FC แล้วก็รุ่นแล้วรุ่นติดตาม
แสดงว่าสตาร์มันเปลี่ยนยากเลย
บ่จักเลย
เพราะว่าผู้รับเหมาข้างนอก พระเอกบอกสตาร์เขาไม่เอา
เอาบ่ได้เบิ่ง
เปลี่ยนออก สงสัย ก็เที่ยอยู่ไปเจาะฝั่งนั้นด้วยโอ้โหเจาะฝั่งไม่มีสีให้เขานะถ้าเจาะข้างในห้องนั้นน่ะมัน
อ๋อ ประตู
ดูไหน
ตู้ของเครื่องบ่
ห้องเชฟเฟอร์อะ ประตูไอ้ที่น้ำรั่วน่ะ ตรงเจาะตรงเสาน่ะ เจาะตรงเสาเพิ่ม เจาะให้มันกว้างแล้วเขาที่เปลี่ยนในเฟกนะเฟกใหญ่อะ
ด้านไหน
20
เขาว่าเท่าไหร่เขาสอง
เท่าหนึ่ง เมื่อไรเราเดี๋ยววันเสาร์เจาะให้เขา เขาบอกทำไมไม่ให้ตะเกียเจาะไว้ตาเขาไม่ได้เอาเป็นผู้รับเหมาข้างนอก เดือดพืดพืดพืดแหละไม่ถึงครึ่งชั่วโมง จะนั่งดูไม่ได้ดูเลย
บ่ได้เบิ่งเลย
ใครส่งมาอีกไหม
งานหลายผู้ใด
นี่นะ
ช่อง
อัปเดตล่าสุดความเคลื่อนไหว ถึงไหนแล้ว
ไปเขาไปเบิ่งแหน่
กำแพง
เออบ่ไปเปิดเขาไปเบิ่งแหน่
ของใครด้วย นายชาแนลสร้างบ้าน
<laughs> คลิปเราไหลครับเด้ตอนนี้เราลงดูครับตอนนี้
49 นาที 4,000 กว่า
อู้ย
ตอนนั้น
สุดยอดครับ
ไม่วางที่แกเขาเข้ามาไม่ถึง 5,000 เลย
บ่าวพันธุ์คนศรีสะเกษเลย
50,000
เออบ่ไหลกันแน่บ่
40,000 กว่าคน
เออนะครับใส่
ยอดวิว
โอ้ นี่นะครับ อัปเดตครับบ้านนี้แหละล่าสุดครับ เอ้ยคลิปไหลครับ
นายชาแนล
ชา Channel
นายชาแนล
นาย Channel บ้านงามนะครับตอนนี้
นาย
สะอาด
ชาแนลสร้างบ้าน
เตรียมงานเตรียมงานวันที่หนึ่ง
ก็ลุก มันก็เครือข่ายไอ้สีเกต
เครือข่ายศรีสะเกษนะ ตาสร้างแล้ว
ช่าง
<coughs> คิดแล้วไหลตอนนี้
คิดไหลจะมีสอง
มือหนึ่ง400,000วิวแล้วของเราอ่ะ ของข่อยนี่ยัก300-400ก็ว่าแล้ว อัปเดตนะครับ อัปเดตเรื่องทำบุญบ้านน้อง โดย FC ตัวยง <laughs> โมจะไปทายใจเหรอทายได้แล้วเนี่ย
นี่ช่องเหรอ
พระเอกของช่องผมครับ นี่แหละ FC ตัวยง
โต
บ่ธรรมดานะครับเนี่ย บ่ธรรมดาเลยคนนี้ ถือว่าเป็น FC ตัวยงครับ คนบ่ดังแต่ว่า FC มาเบิ่งให้ก็ดีใจแล้วล่ะครับ
คนบ่ดังแต่ว่าคนหลาย
<laughs> เดี๋ยวเราก็เบิ่งเล่าแหละครับ เบิ่งเรื่อยๆคือกันนี่แหละครับ ผ่อนคลายครับผ่อนคลาย วางเว้นจากงาน เวลาพักครับมานั่งเบิ่งครับ
เหลือน่ะเหลือแต่เสาเนี่ย
นี่ครับขอไปติดตามด้วยครับ ของนายสร้าง Channel แล้วก็
ไอ้เสาครับ
สร้างศรีสะเกษสร้างบ้านครับ
เสาเนี่ยเขายี เขาสายไฟเขาลอดใต้
หมู่เฮานี่เบิ่งนี่ เบิ่งด้วยความฮักหรือว่าจังได หรือว่าเบิ่งไปนี่แบบเป็นความรู้สึกจังไดจาก FC แบบตัวยงนี่ไหม บางคนเห็นหลายช่องเลยเขาก็ว่าเบิ่งแบบเบิ่งแล้วมันมีความสุข เบิ่งแล้วบ่เป็นทุกข์จังซี่แหม เป็นคือกันบ่
มันบอกว่าถูกมันบอกว่าถูกนะครับ
แต่ว่าคันได้กดนี่มันก็มันม่วนแม่นเนาะกดเบิ่งกดเบิ่งนี่
เหมือนเราไปกลับบ้านเราอะทำงานอยู่กรุงเทพกลับไปบ้านในแต่ละทีอะเราก็ความรู้สึกมันก็ไม่แตกต่างที่เรากลับบ้าน เราดูอยู่กับพ่อกับแม่มันก็ มีเขาเรียกอะไรนี่ก็มีความสุขอ่ะ
ให้แต่ได้กดว่าติมันคล้ายๆมันมันมือนี่วะกดปั๊บปั๊บปั๊บ
ดูปุ๊บมันก็เปรียบเหมือนอยู่เนี่ยมัน
อ๋อ นะ
อยู่ธรรมชาติหรืออยู่ไปบ้าน
ขอให้มีว่าอุ้งอิงอุ้งอิงอุ้งอิงนี่ เอ๊ะเนาะมันเป็นความสุขเนาะป่วยๆอยู่ก็หายป่วยไปซั่น เบิ่งมีความสุขเนาะ
เขาเรียกอะไรเป็นยา
บัดในคลิปนี้ก็ขึ้นครับเด้
คนเราอะมันก็มันไม่ใช่ว่า
ให้แต่
สายมูเขาเรียกว่ามันก็ไม่ใช่เชิง
ให้ได้เอ่ยชื่อน้องเนาะ
คือแรงศรัทธา
โอ้สุดยอดครับว่ะ เออนี่ครับเรานั่งเบิ่งสิแล้วครับเมื่อกี้เราติดสายโทรศัพท์ <laughs> เราติดสาย ผมมาแอบถ่ายแล้วครับ ไม่ยังได้นี่นะครับ อัปเดตนะครับกำแพงน้องครับ ล่าสุดเรียบร้อยครับ ตามใจแม่หน่อยเลยครับนี่ครับ จัดให้เลยครับ งานด่วนศรีสะเกษสร้างบ้านจัดเต็มระบบ ก่อนมืองานครับเรียบร้อยแล้วครับ FC หายห่วงได้เลยครับเนี่ย ต่อไปก็คือที่เคลียร์ความสะอาดเรื่อยๆครับ นี่ครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมสร้างนะครับ นี่ครับ แป๊บเดียวครับ แม่หน่อยก็อยู่บ้านครับ สะอาดสะอ้านหมดทุกอย่างครับ ทุกซอกทุกมุมครับ ผมก็นั่งเบิ่งสิแหละครับ เวลาพักเวลาหยังครับ มือติดโทรศัพท์ครับ เปิดซื่อน้องอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอย่างเดียวแหละครับช่วงนี้ จะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันและกันเลยครับ ร่วมทำบุญในมื้องานครับ วันที่ 1 ครับ
ว่าคือมันเลือก